สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านจ้ะ วันนี้ ยายต้มไก่นะคะทำกับข้าวค่ะ ต้มไก่บ้านนะคะ มีโอกาสก็มาทานกับยายด้วยนะคะ ATC Family ค่ะ วันนี้ต้มไก่ใส่เครื่องทุกอย่างนะคะ ตะไคร้ข่าก็ ใส่เยอะนะคะ ขออภัยด้วยจ้าเดี๋ยวก็ผิด พูดผิดพูดถูกด้วยจ้า วันนี้อากาศครึ้มแต่มันร้อนมากเลย ต้มไก่ร้อนๆสดน้ำร้อนๆด้วยข้าวร้อนๆยิ่งจะถูกปากเลยนะคะ อร่อยมากค่ะ ไก่ครึ่งตัวนะคะ อันนี้ต้มครึ่งตัวจ้ะ หอมเครื่องสมุนไพรจ้า หอมมากเลยค่ะ ปีที่แล้วก็มีคนมาซื้อไก่นะคะแต่พอปีนี้ไม่มีคนมาซื้อ ก็เลยมีโอกาสเนาะช่วงโควิดด้วยเราก็ ทำเอง ทำกับข้าวเองเลยนะคะ ไม่ได้ขายก็ไม่เป็นไรจ้า จ้าแค่นี้ก่อนนะคะขอบพระคุณมากเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าทั้งหมดนะคะ เป็นกำลังใจให้ยายมาตลอดจ้าขอบคุณค่ะ